ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะฮะที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการของผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับช่วงถ่ายคลิปแบบกากๆนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยเราก็มีมัสคอตประจำคลิปนะครับก็คือ ตุ๊กตาอีเด็กดอกนี้นะ <laughs> แม่นี่ได้ว่าเป็นพริตตี้ประจำคลิปเลยนะครับนะออกมาเยี่ยวตอนกลางคืนนี่เจอหน้าอีนี่นี่กูคิดว่าผีหลอกนะดูจากของเด็กเล่นนี่เจอเอาไปทาสีแดงนี่หน้าตากันแบบนี้เลยนะ นี่ว่า โอ้ยตายแม่เจ้าโวยนะครับเจ้าตุ๊กตานี้ก็เป็นตุ๊กตาไว้สำหรับเด็กเล่นนะฮะแต่ว่าเด็กเอาไปเล่นมากไปหน่อยนะครับหน้าตาก็เลยจะเป็นอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมครับก็เลยเด็กไม่ควรจะเล่นเลยนะฮะผู้ใหญ่ก็ไม่ควรจะมองเหมือนกันนะครับนะกลางคืนมานี่กูเสียวมากเลยนะฮะแถมยังขาขาดไปข้างนึงด้วยนะนะดูคุณผู้ชมดู <laughs> ขาพิการนะครับจริงๆคือมันขามันหลุดแล้วมันต่อยากนะผมก็เลยเสียบทางเท้ามันเข้าไปอย่างนั้นเลยนะก็กลายเป็น ตุ๊กตาแบบใหม่นะครับมึงเป็นมัสคอตประจำคลิปวันนี้นะสวัสดีค่ะคิดไปคิดมานี่อีตุ๊กตาเด็กดอกนี่เอาไปไกลดีกว่านะครับ อย่าขยับนะมึง <laughs> ขยับขึ้นมาเรามีเรื่องนะครับเอาละฮะตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วงรีวิวแบบบ้านๆของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะรีวิวบ้านๆของเราก็คือแบบบ้านๆจริงๆเลยนะครับนะซึ่งตอนนี้นะผมก็อยู่กับแว่นนะครับแว่น2อันนี้นะซึ่งงงอะดิแว่นมีเกี่ยวอะไรวะผมจะอธิบายกันก่อนเลยว่าเกมเมอร์แบบเราๆเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนนะครับเวลาเล่นเกมในมือถือหรือว่าเล่นเกมในคอมเนี่ยเล่นไม่ต่ำกว่าชั่วโมงแน่นอนใช่ไหมอย่างเกม LOL นะครับหรือว่า .A หรือว่า HON อะไรอย่างนี้เกมหนึ่งก็เกือบชั่วโมงแล้วนะครับหรือว่าเล่นเคาน์เตอร์น่าตาหนึ่งแมตช์หนึ่งนี่ก็โอ้โหเกือบชั่วโมงใช้ได้เลยนะฮะซึ่งการที่เราจ้องแสงคอมนานๆเนี่ยมันทำให้คุณผู้ชมปวดตานะครับแล้วมันจะมีผลพวงมาถึงการปวดหัวด้วยเคยไหมแบบเล่นคอมไปนานๆแล้วปวดหัวตุบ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 นะเป็นจากการที่ส่วนหนึ่งคือการเราจ้องแสงเกินไปนะครับก็คือเราจ้องแสงนานๆนะก็จะทำให้เราปวดหัวได้ด้วยตัวผมเนี่ยก็เป็นสายตาปกตินะครับแต่ว่าพอโตมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเริ่มมีอายุนะฮะเวลาเล่นคอมนานๆมันเริ่มแบบปวดตานะครับก็เลยไปหาเจ้าแว่นอันนี้มา มันเป็นแว่นกรองแสงนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นแสงสะท้อนนะมันจะมีแสงสีฟ้าๆนะครับนะไม่ต้องมาจ้องพยายามจ้องหาหน้ากูหรอกนะสะท้อนไม่เห็นอยู่แล้ว <laughs> ชอบมีคนมาจ้องนะครับนะดูแสงสะท้อนในกระจกอะไรประมาณนี้นะฮะก็เจ้าแว่นแสงสีฟ้าเนี่ยมันเอาไว้กรองแสงนะครับซึ่งแสงที่สำคัญที่ทำให้เราปวดตาก็คือแสงสีฟ้านะฮะนะงงคุณผู้ชมงงเลยแสงสีฟ้ากูไม่เห็นจะจ้องแสงสีฟ้านะจริงๆแล้วคือแสงสีฟ้านะครับมันจะปะปนมากับแสงสีขาวนั่นแหละซึ่งคุณผู้ชมก็อาจจะรู้เรื่องสีรุ้งใช่ไหมครับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงการที่จะเป็นแสงสีขาวได้เนี่ยต้องรวมสีทั้งหมด7สีนะหลักๆนะครับนะก็คือสีรุ้งนั่นแหละรวมกันมาปั๊บมันก็จะกลายเป็นสีขาวนะซึ่งเจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยมันก็หลุดลอดเข้ามาด้วยนะครับแล้วมันก็มีผลกับสายตาเรามากๆนะคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าแสงสีฟ้าจะทำให้เราปวดตามากที่สุดนะครับซึ่งมันจะมีผลคล้ายๆกับแสง UV บนอาทิตย์เลยน่าขายของขายของโคตรขายของ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะผมก็ไปสั่งไอ้นี่มา แว่น Ophtus นะครับเป็นแว่นน่าจะแบรนด์ของไทยละมั้งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเวลาคุณเล่นเกมเนี่ยคุณก็จะลดปัญหาการปวดตาได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเล่นได้มากขึ้นแต่จริงๆก็คืออย่าเล่นนานแล้วกันนะครับแต่ก็ควรมีแว่นหรือว่า ติดฟิล์มกรองแสงเข้าไปด้วยนะถ้าเป็นมือถือเนี่ยก็จะมีใช่ไหมมือถืออย่างตอนนี้ผมใช้มือถืออยู่ผมก็ติดฟิล์มนะครับฟิล์มกันแสงสีฟ้าคุณผู้ชมลองไปร้านตู้กระจกก็ได้ติดปั๊บเนี่ยมันจะทำให้เราจ้องมือถือได้นานขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่มีผลกับสีอะไรเลยนะฮะนี่ดู มองผ่านแว่นไปปั๊บอาจจะขุ่นๆบ้างนะครับจริงๆคือรอยนิ้วมือผมเองนะฮะมือยังไม่ได้ล้างเลยโคตรโสโครกซึ่งผมก็สั่งตัดมานะสายตาสั้น20นะครับนะสั้นทำไมว่าสั้น20ก็เอามาเล่นเกมได้ค่อนข้างนานนะครับก็ทำให้เราสบายนั่นเองคุณผู้ชมที่ยังอายุน้อยๆนะก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับอะไรคือการปวดตานะแต่ถ้าอายุขึ้นมาสัก20นะครับหรือว่าเล่นคอมในที่มืดบ่อยๆก็จะเข้าใจนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใส่แว่นนะครับมันปวดตาเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราใส่แว่นก็จะทำให้เราถนอมสายตานะครับนะไม่เชื่อถามอีนี่ได้นะดู ใส่ปั๊บเห็นไหม ดูดีขึ้นนะฮะ ถ้าใส่เป็นแว่นดำปั๊บ น่า งานศพเลยนะ <laughs> งานศพอีนี่ไปเลยนะครับโอเคก็จริงๆแล้วคืออย่างที่ผมบอกนะครับเราควรคิดเรื่องถนอมสายตากันบ้างนะเพราะว่าตาเรานะครับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเรามีเงินมีอะไรก็ดูแลสายตากันบ้างนะครับหน้าสุดท้ายก็ขายของนะสำหรับในวันนี้นะครับขายของ <laughs> ใครที่สนใจนะครับก็จะทิ้งลิงก์ไปข้างล่างนี้นะใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดกันไปด้วยนะส่วนใครที่อยากได้ส่วนลดก็ใส่โค้ดคำว่า Skz เข้าไปนะครับก็จะทำการลดมา100 บาทนะครับนะก็ถือว่าประหยัดไป100แล้วกันเนาะวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมกับอีนี่นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ